วันนี้จะพาไปดูอาหารเมนูสุดคุ้มจาก S&P n 1เมนูนะครับเป็นชุดเซตนะครับเราก็มาเลื่อนหาดูเรื่อยๆนะครับว่ามันมีเมนูอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับชุดนี้ก็น่าสนใจนะครับ185บาทเลือกอาหารได้1อย่างเครื่องดื่ม1อย่างและของหวานอีก1อย่างครับผม เราก็มาเจอกับเมนูที่น่าสนใจแล้วนะครับเป็นเมนูชุด495บาทนะครับในนี้ที่เห็นในรูปก็จะมีปลากระกพงแล้วก็แกงเขียวหวานไกน่กน่็น่าจะเป็นผัดบุนเส้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูเมนูจริงที่ร้านเซนต์ีดีกว่าครับ า,าะระเราก็จะสั่งอาหารตามที่ดูจากหน้าเพจเลยนะครับ a few moments <c oughs> เร s later ดนี้ปลากระพจะทำใหองเมจะเรีเป็นามปล,ปลมะตเปออปละ,ะเาปกระพงลสนนวน,สนนะครับแต่ทางร้านแนะนําเป็นปลพรนะครับอย่างที่สองกะเปันส้นจนนะครับอสำไทยเคเ็มไก่สาร Yeah. Can you see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together? Reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something.